สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเปิดกาชานะครับ แต่จะมาขอบ่นกับเกมเกมนี้หน่อย ซึ่งเล่นมาหลายปีเหมือนกัน กับกาชาแสงมืดของเกม EPIC 7 นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครแสงมืดของผมนี้ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้น นี่ฮะ 5 ดาว ที่ยังไม่ได้รับ นี่ทุกคนดูเห็นไหม อีกเยอะเว้ย ต้องเกลือขนาดไหนวะ อีกเยอะเว้ยที่ยังไม่ได้อะดูดิ กี่ตัว โห 30-40 ตัวได้มั้งเนี่ย แต่ก็นะจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันก็คือ เมื่อเช้าเนี่ย สดๆล่าสุดเลย เหตุการณ์นี้มันจะเกิดแบบซ้ำๆเป็นเดจาวูเลยเว้ย คือไอ้เจ้าตัวหมอเรเนี่ย ซึ่งผมเพิ่งเลือกมาเว้ย วันก่อนเอง เพิ่งเลือกมาไอ้เดือนก่อนเองอะจากไอ้ร้านค้าเหรียญตรงเนี้ย
いいものがたくさんありますよ。
ทีแรกผมมี 40เว้ย
どうぞゆっくり見てくださいね。
มีอยู่40เว้ย ผมแลกไป ปั๊บ ไม่ทันไรเว้ย ผมแม่งก็ได้ฟรีเว้ย นี่ไง หมอเลเว้ย ตัวแรก ซึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์สุดท้ายล่าสุดนะ เดี๋ยวผมจะเล่าย้อนตั้งแต่แรกเลยแล้วกัน แม่งบรมเกลือเกมนี้เอาจริงๆ ไม่มีเกมไหนกวนตีนเท่าเกมนี้ เกมกาชาเล่นมาเนี่ย กวนตีนมากๆเลยเว้ย ลูกแสงมืดเนี่ย จบหมอเลคือแรกมาปุ๊บ ไม่เกินอาทิตย์เว้ย เนี่ย เปิดได้ฟรีจากไอ้กิจโง่ๆเนี่ย ที่แจก100 โลเนี่ย แล้วแม่งไม่ออกเลย เพิ่งมาออกนี้ แล้วแม่งออกซ้ำอีกเว้ย ตัว 30-40 ตัว แม่งไม่ยอมออกเลยเว้ย ออกซ้ำแค่ตัวเดิมๆอะทุกคนยังคิดว่ามันก็เรื่องธรรมดาปกติใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเล่าย้อนไปเว้ย มันเกลือโคตรๆเลยเว้ย แบบโคตรเจ็บใจเอาจริงๆ เผลอๆเนี่ย ไอ้100 โลเนี่ย แม่งซ้ำอีกอะดูทรงแล้ว กลัวไม่รอดแน่ <laughs> ดูทรงแล้วไอ้ดีนี้แม่ง เอาจริงๆ ขอบ่นเลยแม่งไม่ไหวละ โคตรกวนตีนเนี่ยเกมเนี้ย อ่ะ เล่าย้อนไปตั้งแต่แรกของแสงมืดทุกตัวเลยเว้ย นะ อาจจะยาวหน่อยมั้งคลิปนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฟังดูแล้วกันครับว่า เกลือแค่ไหน หรือถ้าไม่เกลือเท่าเพื่อนๆไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะว่าโอ้ผมเกลืออย่างโน้นอย่างนี้มากกว่าคุณหลายเท่าเลยอะไรเงี้ยก็เม้นต์มาได้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีใครแบบโชคร้ายดวงซวยได้ขนาดนี้อ่ะเริ่มแรกเลยแล้วกัน เริ่มต้นเลยเว้ยจะมีตัวของลูลูกะตัวแรกเลย ตัวเดียวครับแสงมืด หลังจากนั้นก็ ตัวที่2เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ ตัวที่2มันจะเป็นลาวี่มั้งลาวี่มืด ซึ่งเปิดได้จากฟรีรายวัน ก็เพิ่มอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ อ๋อก่อนหน้านั้นเหมือนจะเป็นคาเวลิกนี้เหมือนจะเหลือประมาณสัก100กว่า100กว่าโลนั่นแหละแล้วผมเปิดเล่นๆไปทีละโลก็ออกเว้ย ก็ได้คาเวลิกมา หลังจากนั้นเว้ยหลังจากคาเวลิกที่คิดว่าดวงดีแล้วเว้ยแบบ ไม่ต่ำกว่า100โลไอ้ตู้นั่นนะตู้ mythic อะแม่งออกก่อน หลังจากนั้นเว้ย ล้างตู้ยาวๆ4รอบติดเลยเว้ยแบบ200โล200โล4รอบติดอะ ก็คือน่าจะเป็นไอ้สเตรสตัวแรกแล้วก็เบลมืด แล้วใครวะ แดนดี้มั้ง น่าจะเป็นแลนดี้แล้วก็ โลอาน่ามืด โลอาน่ามืด แล้วเป็นไงต่อ ไปดูกัน โลหน้ามืดใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนจะเห็นก่อนช่วงหน้านั้นแล้วนะครับ โลหน้ามืด การันตีปุ๊บไม่เกินอาทิตย์ออกฟรีเว้ย เหตุการณ์นี้มาอีกแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นเหตุการณ์แรกมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันมันจะเป็นเหตุการณ์แรกเว้ย แลนดี้ก็เช่นกัน ไม่เกินอาทิตย์หรือไม่เกินเดือนนี่แหละแม่งก็ออกฟรีรายวันอีกเว้ย ไอโพลิทิสก็เหมือนกัน การันตี ไม่เกิน5วัน ใบฟรีรายวันออก คุณเหลือจะเชื่อ นี่มึงกลั่นแกล้งกันชัดๆเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้ล่าสุดเมื่อกี้ก็ออก2ตัววันนี้ก็ฟรีรายวันก็คือไอเซรีนแบบจะเปิดได้จากไหนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ไม่ได้ล้างตู้ ก็แม่งยังซ้ำอีกเว้ยตัวละครนี่เป็น จะว่าเป็นร้อยไม่ได้ประมาณ 40-30 ตัวที่ยังไม่ได้ซ้ำอะแม่งไม่ออกเว้ย ไม่เติบโตกับ ID แสงมืดเลยเอ้ยไม่เติบโตกับแสงมืดเลย ID เนี่ย โคตรเกลือ อ่ะจบไปประเด็นนี้ แล้วก็มี ในส่วนของตัวเบเลียนตัวนี้ เลือกจากกิจกรรมไอครบรอบ1ปี global มั้งเลือกมา ไม่เกินเดือนครับ อีกเช่นเคยครับผม เดจาวู ฟรีรายวัน เยี่ยม โอเค สุดยอดจริงๆเกมนี้ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะไปบอกคร่าวๆมีตัวไหนบ้าง เนี่ย ถ้ามันไม่ซ้ำผมมีโอกาสได้หลายตัวเลยเว้ยไอ้ คาร์ดนักรบคาร์ดโจรคาร์ดพระอะไรพวกเนี้ยหลายตัวเลยที่ยังเล่นได้นะ ไม่ออกซ้ำหมดเว้ย คลาวเหมือนจะเปิดได้ฟรี รีเลียสนี้เหมือนจะเลือกมาไอช่วงกิจกรรม ในเกมกิจกรรมไอเนื้อเรื่องรอบที่2เลือกมา ไทวิน เหมือนจะได้จาก จี้สร้อยมืดมั้ง จี้แสงมืด เซียน่านี้ไม่ น่าจะออกก่อน100เซรีนนี่พูดไปยังไม่แน่ใจ เซรีนเหมือนจะฟรี ไม่ฟรีรายวันก็ไอ้นั่นแหละสร้อยแสงมืด ส่วนลูน่าเว้ย ผมตัดใจไว้ลูน่าทีแรกจะไม่เอาแล้วเว้ย จะไม่เอาแล้วคือผมจะไปรอไอ้ฮาเซเตีย นี่ ผมดองไว้คือ
個人。
การันตี48ดองไว้เพื่อฮาเซติ
これで終わりよ。
แล้วไอ้ช่วงนี้มันก็ meta ลูน่าไงมันเจอทุกวันมันก็บั่นทอนจิตใจว่าอยากได้ใช่ไหมเกือบจะการันตีเว้ย เกือบจะการันตีให้มันไอ้48โลเนี่ย แต่แม่งเกมวันนั้นมันแจกสร้อยแสงมืดฟรีไว้5สร้อย เปิดออกลูน่าแบบงงๆไว้ดีนะถ้ากูการันตีไปอีกแล้วมึงออกใบฟรี เอ้ยมึงออกสร้อยฟรีอีก <laughs> ชิบหายแม่งเดจาวูกี่รอบวะ 7-8 รอบไอเวน กูเลยจะเชื่อ เกือบไปแล้วแม่งเลย ซาฮัก สวยสวยสวย เสียหน้าโอเคขอบคุณครับ นั่นแหละ มีใครเกือบนี้บ้างวะทุกคนมาพูด มาคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้ผมก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆเป็นไงบ้างตู้แสงมืดของแต่ละคนแต่ละไอดีเป็นยังไงบ้างซวยแบบนี้หรือเปล่าหรือว่ามันกลั่นแกล้งกันหรือเปล่าไอ้นี่มันจงใจแกล้งชัดๆเลยเว้ยจริงๆ บอกเลย หัวร้อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มีตัวไหนที่ยังไม่ได้พูดอีกบ้างเมดโคลเอเหมือนจะได้จากสร้อยแสงมืดลูเอลน่าจะสร้อยแสงมืด อีกตัวหนึ่งเบเลียนอ๋อพูดแล้วใช่ไหมล้างตู้ไอ้นี้ ยูฟิเน่ก็เหมือนจะล้างตู้ฟลานเหมือนจะได้ฟรีรายวันนะครับ อีซีเรียก็น่าจะไม่ฟรีรายวันก็สร้อยแสงมืดไอ GO นี้เลือกมา กิจกรรม global รอบ2รอบล่าสุดของปีที่แล้วโอเค ส่วนเบียร์มืดก็ตัวเดียวก็ เลือกจากกิจกรรมรอบแรกไอ เมอร์ซิเดสมืดนี่ก็ ได้จากสร้อยแสงมืด ส่วนท่านไอครับ นอนคลังต่อไปทำให้บัฟ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ นะ กับการบ่น ตัวแสงมืดใน ID ของผมคร่าวๆประมาณนี้กัน สองตัวตอนเช้าเว้ยแม่งแสงออกเว้ย โคตรเสียดายเลย คือ ออกคลาสพระ มันมีหลายตัว ที่ยังไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อนจำไม่ได้ใจนึกว่าน่าจะเป็นเฮสมืดเว้ย แต่ไม่ใช่ เดี๋ยว <coughs> นี่ไงบาซ่าเฮสมืดชาลูนทั้ง3ตัวไปออกหมอเลเว้ย แล้ว <laughs> กูเพิ่งเลขมาพี่ชาย แล้วก็ ดูดิ โจรก็ คาร์ดแอสก็เหลือ4ตัวเครอนนี่ก็อยากได้เลยวิวมืดก็อยากได้ เป็นผู้เล่นหลายปีเดี๋ยวมีวิวมืดแม่งโดนคำสาปหรือเปล่าวะแม้แต่เคนมืดผมยังไม่มีเลย มีแต่ตัวอยากเล่นงั้นเลยเซรีน ไม่ใช่เซอร์เมียมี skin แต่ไม่มีตัว โอ้ เอาครับบ่นแค่นี้แล้วกันคงรำคาญกันแล้ว ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับว่าเพื่อนๆเกลือหนักกว่าผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
少しだけ新たなものをまた来てくださいね。
ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับกาชาแล้วกันนะครับแต่เกลือไงก็นะผมรักเกมนี้มากก็เล่นยาวๆแล้วกันไม่เลิกนะ ตามนั้น จะเกลือไงแม่งก็ลูกรักอยู่ดี นะครับจะเกมหมาเกมหมีเกมแมวก็ช่างมันแล้วกัน ปล่อยให้โชคชะตามันนำพาไป เอาแล้วครับจะลาหลายรอบแล้วเอาละรอบนี้ไปจริงแล้วโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับอาจจะเป็นกาชาก็ได้ครับ ไปแล้ว